สวีดัสสวัสดีด้วยกันนะครับผม วันนี้อยู่กับผม XZEEN TV นะฮะ ช่องนี้ช่องที่ให้ แง่คิดนะครับ หรือว่าช่องแห่งความช่วยเหลือนั่นเองนะครับผม มีหลายคนบอกมาว่าอยากให้แนะนำเกี่ยวกับBlueStacks นะครับผม หรือว่าอะไรที่ให้เล่นเกมลื่นอย่างเงี้ยนะครับผม ผมก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ เป็นMSI นะครับผม แต่เวอร์ชันนี้จะกินสเปคน้อยนะครับ เพราะว่า ไฟล์มันไม่เยอะนั่นเองนะครับผม แล้วก็ลื่นด้วยนะฮะ แต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องเล่นกับFREE Fire X86 อยู่ดีนะฮะ เพราะว่ามันจะลื่นเนาะ แล้วก็ไม่เด้งด้วยครับผม ถ้าเป็นอันอื่นก็จะเด้งอีกครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาของเวอร์ชันนี้ก่อนนะฮะ ก็จะเป็น MSI 4.240.15.6305 นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผม ใครอยากโหลดไปใช้ก็โหลดไปได้เลยนะฮะ โอเค แล้วผมก็จะตั้งค่าประมาณนี้นะครับผม ปกติเลยครับผม 1920 x 1080 นะฮะ 160 dpi นี้ผมจะตั้งในแบบที่ผมถนัดแล้วกันนะครับผม ส่วนอื่นๆก็ตั้งเป็นปกติฮะ Performance OpenGL นะฮะ การ์ดจอนะครับผม ฮาร์ดแวร์นะฮะ 4 core 4 แรมนะครับผม รอ 240 ฮะ frame rate ครับผม แตะอะไรเหมือนเดิมครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะ ASUS ROG 2 ครับผม เหมือนเดิมฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม นี่เป็นเวอร์ชัน 4.240.15.6305 นะฮะ 32 บิตนะครับผม เพราะ MSI มันไม่มี 64 บิตนะฮะ โอเคนะครับผม เวอร์ชันนี้ผมก็ให้ความรู้สึกลื่นมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่กินสเปคมากด้วยนะครับ ก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ผมเก็บไว้ไหน นี่ มันจะมีไฟล์เพียงแค่ เนี่ย 1,160 KB เองนะฮะ ส่วนMSI เวอร์ชันหนึ่งที่ผมเล่นก็จะเนี่ย 500,000 เลยนะครับผม มันน่าจะกินสเปคน้อยกว่านะทุกคน โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูเลยว่ามันเล่นลื่นไหมนะครับผม แต่ผมก็ว่าลื่นอะ ลื่นเลยแหละ เล่นง่ายเลยทุกคน ลื่นปื๊ดเลยนะครับผม เวอร์ชันนี้ผมแนะนำเลยนะสำหรับใครที่คอมไม่แรงมากเนาะ ยิงหัวอะไรก็ได้ปกตินะ ชิวๆเลยครับผม ยิงง่าย เหมือนที่เราเคยเล่นกันเลยอะ แค่อย่าไปงัดขาก็พอครับ มันก็ยิงหัวได้นะ <laughs> เหมือนผมชอบไปงัดขานะทุกคน ไม่ก็เลยหัวไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบในโซนเลยนะสักหน่อยนะครับผม ขอบคุณคนที่ติดตามด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะฮะ โอ้ผมลืมปิดปุ่มด้วยทุกคน สักครู่นะครับผม เดี๋ยวยิงหัวง่ายนะครับผม เอาย่ออีกอะย่อเราก็ไม่ยิงนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดปุ่มสักครู่นะฮะ โอเคเพิ่งโหลดเมื่อกี้เลยนะฮะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวมาลอง test กันเลยนะครับผม เป็นเวอร์ชันที่ผมแนะนำเลยนะคน ยิงหัวง่ายนะผมว่านะมันก็เหมือนกันนะครับ พวกตระกูล MSI มันลื่นอยู่แล้วนะครับผม แต่มันเด้งนะฮะแต่เราไม่เด้งนะเพราะเราเล่นX86 นะครับผม โอเค เหลี่ยมนะครับผม มือผมหลอนนะเพิ่งตื่นเลยนะทุกคน หลอนจังเลยผม เพิ่งตื่นก็จะอย่างงี้ฮะ เล่นได้ดีนะครับทุกคน ลื่นมากเลยครับ ขอลองลูกซองยิงหัวสักหน่อยเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าบิดผมมันจะไม่ถนัดนะฮะ ผมว่าผมตั้งแกน X แกน Y ใหม่ดีกว่าผมรู้สึกมันสูงไปทุกคนเห็นปะมันเลยหัวทุกคน เดี๋ยวผมตั้งกันนะฮะ <coughs> แล้วเวอร์ชันนี้ก็สีสวยด้วยฮะสีสวยเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนบิดสักหน่อย บิดนี้ละกัน save ไปเลยฮะ โอเค มาลองดูเลยนะว่ามันไหวไหมนะ ไม่ตายนะฮะไกลผมไม่อยากเล่นต่อ มืดเหมือนกันนะผมปรับภาพไว้ครับ ปรับภาพสมจริงเกินครับ ตื่นก็จะประมาณนี้ทุกคน ปืนกลก็ยิงได้ปกตินะฮะ ซองได้นะ ไกลไปนะครับ โอ้ ไม่ทันแน่เลย โอเคตั้งไม่ติดด้วย ยิงได้ครับผม เห็นไหม <coughs> บางทีอยู่ในโซนเหมือนมันจะบั๊กๆนะทุกคนไอวอลชอบตั้งไม่ติดอ่ะผมลองหลายทีแล้วแต่พอเล่นตรงอื่นมันก็ ตั้งติดนะฮะ โอเคนะครับผมว่าเล่นได้ครับผม โอ้หัว ยิงง่ายครับผมทุกคน เนี่ย ยิงยาวไป โหมด3นะ เห็นไหมครับ การยิงหัวมันก็แนะนำว่า ไม่แนะนำดีกว่า <laughs> เดี๋ยวผมไม่ได้สอนยิงหัวแล้วทุกคนผมยิงก็ไม่ได้เก่งอะไรนะฮะ เขามาเล่นอะไรกันนี่เดี๋ยวลองซองสักหน่อยแล้วกันเนาะผมจะปิดคลิปแล้วนะครับผมมาไวไปไวนะครับผมให้เพื่อนดูเฉยๆว่ามันเล่นได้ครับลื่นนะครับ โอเคสำหรับใครที่มีสเปคคอมแบบว่าไม่แรงมากนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผมมีทริคดีๆอะไรใหม่ๆจะมาบอกเนาะ วันนี้ก็นอนเต็มอิ่มเลยนะฮะเสียงเลยมาเต็มนะเมื่อคืนที่โรงแรมเลยก็ <laughs> จะเสียงก็ง่วงเลยนะทุกคน เลื่อนจริงนะครับผม นะ ลากเลยหัวอยู่นะ DPI เมาส์ผมอยู่ที่ 1,500 นะทุกคน โอ้ เอ้ยผมรีเมาส์ กดผิดนะทุกคน มันไม่ได้เป็นไรนะฮะผมอึนเอ๋อเองนะครับ อุ๊ย อย่างนี้ก็ต้องยิงนะครับผมของฟรีฮะ <laughs> เราชอบ ของฟรีเราต้องเอาไว้ก่อนนะทุกคน ไกลมากทุกคน แต่ผมชอบ มองข้างล่างช้าอย่างเงี้ยนะ น่าจะแตกครับผม มันมืดมากทุกคนที่ผมเห็นจากจอผมนะ ผมไม่รู้ว่าอัดคลิปออกมาเป็นไงนะแต่ผมมืดมากอะ่ะ ผมต้องไปปรับเพิ่มความสว่างหน่อยนะ ความสว่างนะทุกคน ลิ้นพันกันแล้วนะฮะ นี่จุกๆไม่ได้ ล็อกขาครับผม โหเขาตึงนะ ติดเนี่ยครับ นะเลยหัวเห็นไหมทุกคนผมไอ้นี่เลยหัวตลอดเลย เนี่ยเลยหัวเลยหัว <laughs> ยังเหลี่ยมอ่ะทุกคน โอเค แค่นี้ก็เห็นแล้วครับว่ามันเล่นได้นะครับผม โอเคตั้งใจละ สักหน่อยหนึ่ง ยาวๆแบบหัวเน้นๆ มาตายตอนนี้ผมก็ไปแล้วทุกคนเล่นให้ดูเทสเฉยๆนะครับผม ก็กับ MSI เวอร์ชัน 4.240.15.6305 นะครับผม ก็ลื่นดีนะครับผมติดหัวง่ายเหมือนเดิมนะฮะ ปุ๊บ โอ้นี่ไง นี่ไงทุกคน เกือบไปแล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรละจะมาแนะนำเฉยๆว่ามีแอปอีกแอปหนึ่งที่เล่นได้ลื่นๆนะครับผมที่ผมแนะนำนะ แต่ตรงนั้นมันเดือดอ่ะขอไปอีกสักนิดนึง คนเยอะ เข้าตัวนะฮะ รถไถ มันเล่นได้จริงๆนะคนเล่นFPS ก็รันอยู่ที่ 90 เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเราเล่นอย่างอื่นเลย ถ้าเป็นFREE Fire X86 ก็ มันก็อย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับทุกคน ไปแล้ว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 ตายตอนนี้ไปแล้ว แต่ยังไม่ตายทุกคน โอเค บ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยฮะ มีทริคดีๆ มีอะไรจะมาแนะนำอีกนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม บ๊ายบาย